ชื่อเจดีย์ชื่อว่า พระมหาเจดีย์สัพพันธรังสีมันว่าเป็นทางไหนครับหลวงปู่ครับ
โอ้ดีก็ อยู่ซื่อกับมีแต่รัศมีทั้งหกเป่งออกอยู่บนเส้า ขาวกับขาวเหลี่ยมเหลียงกับเหลียงเหลี่ยม ผสมสูตรแปลว่ามีรัศมีทั้งหกผสมอยู่ในหันเท่านั้น
ครับ แสดงว่าผู้ใดได้บูชาเหรียญอายุวัฒนมงคล81ปีหลวงปู่ได้สร้างเจดีย์พร้อมเป็นบ่ครับ
โอ้
เพราะว่าเงินอยู่ในเจดีย์หมดเลยครับเอาหลวงปู่ครับ
โอ้ย มีอานิสงส์ครับโยม
สาธุ พระพรหมก็สร้างกุฏิซอยครับหลวงปู่ พระพรหมร่วมสร้างกุฏิวัดสวนถ้ำปิติครับ พระพรหมอยู่ด้วยบ่ครับ
โอ้ <coughs> เพิ่นอยู่ด้วยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อพระพรหม หัดตายจากชาตินี้ก็เป็นไปอยู่พรหมโลก20 ชั้น
สาธุ
บ่ <laughs>